กว่ามันดูแข็งแรงกว่า
ก็ชอบลีลาปักเป้าอ่ะมันมันไปคล่องมัน มันไล่ต้อนจุฬาได้มันเป็นกีฬาประจำชาตินะ
มีมาเรียนเป็นร้อยครับแต่ไม่เอาสักคนนึง
ซึ่งเสียใจนะถ้ามันหายไป
ผมชื่อบุญธรรมหิมสุกุล เริ่มเล่นว่าวท้องสนามหลวงมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเป็นหมูสนามอยู่ สองสาม ปีจนกระทั่งมาได้ถ้วยพระราชทานได้เรื่อยมา สิบหก สมัยซ้อน และย้ายหลังนี่มาได้อีกสามสมัยเป็น สิบเก้า สมัย
ผมร้อยตรีรุ่งโรจน์ผู้ไหมทอง อ่ะเป็นผู้บังคับว่าวปักเป้า เอ่อลงสนามหลวงครั้งแรกก็พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดก็เล่นมาก็ได้ถ้วยปะปลายนะฮะไม่ได้ถึงชนะเลิศ มาตอนหลังเนี่ยก็พยายามทุ่มเทให้ได้ก็ได้มาเรื่อยๆ
เหลืองจะลากไหมจะลากไหมเดินเหลืองเข้าไปจะลากไหมลากกลับมาไป
ปักเป้ามีอยู่ ก็เยอะแต่ที่แข่งมาก็มีประมาณหกทีม นะฮะ แต่บางทีมก็ทำไม่เป็นเขาก็มาให้ผมเหลาให้มั่งอะไรเงี้ยแต่ก็ไปไปผูกเอาเองก็ช่วยได้ก็ช่วยไปอยากให้เขามาแข่งกันนะเพราะมันเหลือน้อยเต็มทีแล้ว
ว่าวจุฬาใหญ่นี่สำหรับแข่งที่สนามหลวงนี่เวลานี้เหลือคนที่ จะทำไปแข่งได้มีแค่สี่คนนั่นเองสี่คนก็แก่ๆเหมือนอย่างผม
สนามหลวงเป็นหลักครับปิดเทอมมันจะช่วงปิดเทอมเป็นที่พักผ่อนมันได้บรรยากาศก็จะพาลูกหลานไปเล่นว่าวปูเสือกินเมี่ยงคำอ่านะฮะพักผ่อนแหละกุมภามีนาเมษาปลายกุมภามีนาทั้งเดือนนะฮะแล้วก็เมษาอาจจะเป็นช่วงสงกรานต์
สมัยก่อนนี่เล่นกันสองเดือนนะ สองเดือนแล้วนะ
แข่งนะฮะแข่งมีชิงถ้วยห้าถ้วย
แข่งสองเดือน สนุกมากครับ
ปัจจุบันก็เหลือที่สตูล ที่สนามหลักนะฮะเขาเรียกสนามชิงแชมป์ประเทศไทย ก็ครั้งแรกเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็สนามรองลงมาวัดไร่ขิง
แต่ว่ากรุงเทพไม่มีว่าวแล้ว
ไม่มีเพราะไม่มีที่ให้เล่นแล้ว
ไม่มีฮะ ชอบจุฬาเพราะว่ารูปร่างมันสวยงามมันไปแข่งนี่มันตัวใหญ่กว่ามันดูแข็งแรงกว่าเขากำหนดไว้ ไม่ต่ำกว่าแปดสิบเอ็ดนิ้ว สมัยโบราณนี้เล่นกันถึงเก้าสิบนิ้วถึงร้อยนิ้ว ตัวใหญ่มากนะฮะแล้วก็ชักไม่ไหว ชักไม่ไหวผ่อนไปถึงบางลำพูสมัยก่อนคว้าทีก็ผ่อนไปสิบวาสิบวามันต้องเอาเอาป่านพันเอวไว้ฮะสมัยก่อนนี้ แล้วผมมาดัดแปลงเล่นว่าวเล็กลงมาเหลือแปดสิบห้านิ้วเราก็พอชักไหว
ผมไปนั่งดูตั้งแต่เด็กๆพ่อพาไปดู ก็ชอบลีลาปักเป้าอ่ะมันมันไปคล่องมัน มันไล่ต้อนจุฬาได้ ซึ่งมันตัวเล็กกว่าแต่มันสามารถจุฬาตกได้แต่ก็อยู่คนเก่งๆผมก็ไปจำเขามานะเขาใช้ เขาแม่นอ่ะมันจะมีห่วงเล็กเหนียงครอบ ประจำลีลาเข้ามาแล้วก็ใช้คนน้อยสักสี่ห้าคนก็พอแล้ว คือน้อยจุฬามากอ่ะ
จุฬานี่ต้องมียี่สิบคนนะเวลานี้ตามสถิติด้วยกันนะ ปักเป้าชนะจุฬามากกว่านะ
มันต้องใจรักจริงๆ คือมันต้องไปถึงตัดไม้กันนะมันลำบากตัดไม้กอไผ่อะ ตัดเองนะไปตัดมาที่เป็นไผ่เป็นหนามอะแล้วมาตากมาผ่าก่อนแล้วมาตากแดด
ตากตากไว้หนึ่งปีถึงถึงจะเหลาได้นะตากไว้หนึ่งปีแห้งสนิทถึงจะมาเหลาได้
ตัดปีนี้เล่นปีหน้า
<laughs> ไม้ไผ่ก็ต้องไม้ไผ่สีสุกเท่านั้น
ที่มีหนามรอบๆอ่ะ
อ่า
มันจะเข้าไปยากหน่อยต้องเลาะหนาม
แล้วกว่าจะตัด กว่าจะตัดมาได้ลำหนึ่งนี่โอ้โหลำบากยากเย็น
แต่ส่วนมากจะไปตัดด้วยกัน
จุฬานี่ประกอบด้วยไม้ส่วนอก ชิ้นหนึ่ง ปีกล่างปีกบนสองชิ้น ขากบข้างซ้ายข้างขวาสองชิ้น แล้วก็ยังมีตรงนี้เรียกว่าไม้รัดคอไก่อีกชิ้นหนึ่ง เป็นหกชิ้นจุฬาทำยากกว่าปักเป้า
ปักเป้าก็มีสองชิ้นเท่านั้นเองนะฮะมันก็ทำง่ายก็มีอกกับปีกวิธีเหลาก็เหมือนจุฬาทุกอย่างพอเหลาเสร็จเรามาดัดโค้งให้ได้ชั่งน้ำหนักให้ได้เท่ากันให้ balance กันนะฮะ ถึงจะมาผูกเป็นตัวผูกแล้วแปะ อย่างปักเป้านี่มันง่ายอย่างจุฬายากใช้เวลาหลายวันปักเป้าวันได้หลายตัวถ้าทำนาน จะมีแดนสองแดนแดนจุฬาแดนปักเป้าจุฬาก็อยู่เหนือลมเหนือลมหมายว่าอยู่ทางด้านทิศใต้ ผ่อน ไปสู้ว่าปักเป้าจะอยู่ด้านทิศเหนือนะฮะผ่อนไป ไปสู้ต่อสู้กันจุฬาก็จะมีจำปาปักเป้ามีเหนียงจุฬาชักอยู่นู่นใช่ไหมแล้วก็สู้กันไปบนอากาศไอ้ปักเป้าคอยจะหลบไปตัวเนี้ยเพื่อจะไม่ให้มันติดถ้ามันติดไปแล้วเนี่ยจะจุฬาก็จะได้เปรียบจะติดตรงไหนก็ได้มันไปพันมาอยู่บนมันก็พันมาเนี่ยเราสาวไม่ได้บังคับไม่ได้ จุฬาก็เริ่มทำแล้วกดเสียหางทำไงให้เราเสียอันนี้อาวุธปักเป้านะครับ เรียกว่าเหนียงนะฮะความยาวประมาณ ที่กำหนดไม่เกินแปดเมตรแต่คนเก่งๆก็เล่นสักหกเมตรก็พอแล้วมันไปทำให้จุดศูนย์ถ่วงของจุฬาที่อยู่ขึ้นดีๆเนี่ยมันไปโถอีกข้างปั๊บหัวมันจะลงเลย มันก็จะตกมา มันนี่ลอกจุฬาลอกจุฬากับลอกปักเป้า ลอกจุฬาเนี่ยใช้คนเยอะหน่อยปักเป้ามีคนดึงคนเดียวคือคนชักแล้วก็มีคนถือลอกไม่ใช่ว่าไปชักเย่อกันนะฮะเขาแค่ใช้โน้ม ให้จุฬามันเสียหลักแค่นั้นเอง แต่สุรจุฬาเนี่ยเขาจะลอกใช้คนเยอะ ใช้ลอกใหญ่หน่อยกินแรง คนถือลอกก็มีคนดึงข้างหลังด้วยเพราะมันหนัก คือรอบหนึ่งก็จะมีจุฬาสามทีมปักเป้าหกทีมสองต่อหนึ่งถ้าเขาติดใครแล้วเนี่ยอีกตัวต้องออกห่างมาไม่สามารถมาติดทีหลังได้ แล้วก็ปล่อยให้สู้กัน พอเข้าไปกินก็เล่นตัวใหม่ก็อย่างเงี้ยวนไปในเวลาครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบห้านาทีที่กรรมการกำหนด
ต้อง เล่นมาสี่ห้าปีฮะถึงจะเป็น ถึงจะเป็น บางคนต้องใช้เวลามากกว่านั้นอีก <laughs> มีมาเรียนเป็นร้อยครับแต่ไม่เอาสักคนหนึ่ง มันยากนะฮะ เรียนเป็นร้อยคน
ก็อย่างไปไปคุยแบบสอนเด็กๆเนี่ยไม่เอา พอไปไปดูกันแข่งว่าวตกใส่หัวอีกวันไม่มาละ <laughs> คือเขามันของมันต้องทุ่มเทนะฮะว่าวเนี่ยถ้ามันต้องใจรักมีพรสวรรค์ทุ่มเทสำคัญมากมันมันศูนย์แน่มันเหลือพวกผมเนี่ย ก็พยายาม ดันให้มันอยู่กันไปก่อน คิดว่ามีมีไอ้คนคนทำคนเล่นน่ะแต่แข่งเนี่ยมันจะศูนย์ไปเขาทำเล่นอยู่แล้ว
คนทำทำว่าวได้มีเยอะนะครับ แต่เขาไม่ไม่เล่นว่าวคว้าเขาไม่เล่นว่าวคว้า
ไม่ไม่แข่ง
หายไปแน่นอนครับ ผมดูแล้วหายไปแน่นอน
คือตอนนี้เราทำเฉพาะรุ่นเราเอาให้รอดก่อน
เวลานี้
อนาคตนี่ผมก็ยังไม่ไม่ยืนยันนะฮะว่ามันมันจะ
ขนาดผมให้ให้ให้ยืมว่าวให้ยืมลอก ให้ยืมปั่น ให้มันมาชักกันอย่างเดียวยังไม่ค่อยจะมีคนเอาเลย
มันเป็นกีฬาประจำชาตินะ มันมันมันถ้าเราไม่ช่วยกันอนุรักษ์หรืออะไรมันมันสูญหายไปเนี่ย มันก็หมดแล้วมัน เสียใจนะถ้ามันหายไปอ่ะ